สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ทำคลิปไปสำหรับคลิปที่แล้วครับ เป็นโมเมนต์ของดารินที่ได้กอดกับพู่ ซึ่งคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่เรายังคงไม่เห็นอะไรมากมายครับ แต่คลิปนี้เราได้เห็นโมเมนต์ตั้งแต่ดารินปิ่นสุวรรณข้ามแดนด้วยความคิดถึงวิ่งมาหาพู่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณภาพน่ารักน่ารักแบบนี้จากคุณหมาน้อยแตงโมด้วยครับ มินเชื่อว่าใครที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ต้องรู้สึกอบอุ่นสุดๆ แบบที่แอดมินรู้สึกอย่างแน่นอนครับ เป็นโมเมนต์ของดารินปิ่นสุวรรณหลังจากจบเกม ที่เธอโผวิ่งข้ามแดนข้ามตาข่าย ลอดตาข่ายมาด้วยความดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแบบดูออกเลยครับ เพื่อเข้ามาสวัสดีแล้วก็โผกอดกับพู่พรพรรณนี่เลยครับหน้าตาของดาริน เธอดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแบบสุดขีดแบบดูออกเลยครับ ที่จะได้มาเจอสาวไทยด้วยกันรุ่นพี่อย่างพรพรรณเกิดปราชญ์นั่นเอง แล้วเมื่อได้มาเจอพรพรรณดารินก็น่ารักมากๆเลยครับ นี่เลยครับเสน่ห์ของสาวไทยมีการไหว้พรพรรณก่อนที่จะเข้ามาโผกอด หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มีการพูดคุยเม้าท์มอยกันด้วยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆ แอดมินเข้าใจความรู้สึกของดารินเลยครับ อย่างพู่เธอมาหลายเดือนแล้วก็อาจจะปรับตัวได้แล้ว แต่สำหรับดารินนี่คือลีกเกาหลีใต้ครั้งแรกของเธอ แล้วเมื่อได้มีโอกาสดีมาแข่งกับสาวไทย แล้วก็ได้มาเจอรุ่นพี่สาวไทยแบบนี้ เป็นใครก็ต้องรู้สึกอบอุ่นครับ แล้วก็อยากเจอโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่าประทับใจจริงๆครับสำหรับมิตรภาพสาวไทยของเรา